มีประเด็นสำคัญสำหรับเจ้าหนี้ของสินมั่นคงนะฮะเนื่องจากที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้บรรดาเจ้าหนี้เนี่ยได้เข้าไปลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ครับมาสร้างการรับรู้ว่าวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยอาจจะต้องมีการหยุดเพื่อให้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหนี้แล้วทีนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับคือว่าตามที่บริษัทสินมั่นคงประกันภัยครับผู้ชมครับได้ยื่นคำร้องขอฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลาง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับศาลก็มีคำสั่ง รับคำร้องขอฟื้นฟูกิจการของบริษัททางเจ้าหนี้ของสินมั่นคงก็ต้องยื่นขอชำระหนี้ออนไลน์เพื่อแสดงตัวนะครับสำคัญมากพร้อมหลักฐานด้วยว่าเป็นเจ้าหนี้ ต่อเจ้าหน้าที่พิทักษ์ทรัพย์ของกรมบังคับคดีโดยเจ้าหนี้เนี่ยสามารถที่จะยื่นได้ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ
ขั้นตอนแรกเลย